มานะฮะ วันนี้ยังอยู่กับ รถบุญแล้วทุนหัวมีผัวขับเทรลเลอร์ นะนี่ เทรลเลอร์แต่งครับ ดู <laughs> ผมเลยลืมสังเกตนี่ถังแก๊สนี่ไม่ใช่ว่าจะเอาไปตัดรถนะเนี่ยเป็นถังไอ้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนี่ย เป็นรถเทรลเลอร์6 ล้อของแปลก ของแปลกแหวกแนวคัสซีผมไม่เคยเจอเฟืองท้ายผมก็ไม่เคยเจอ
ล่มบ่
แล้วก็นี่เพลาข้างเขาซื้อมาเส้นละ10,000นะฮะเป็นรถเป็นเพลาข้างแต่งนะตัวนี้เป็นเพลาข้างแต่งเส้นละ10,000ส่วนเฟืองท้าย นะเป็น6 ล้อ โอ้โห เบรกอยู่วะล่ะ ขับได้เสย อุ้ย ต้องให้เจ้าของรถเขาขับให้ครับ ดูหัวอีซู ผมว่าหัวนิสสันนี่แรก โอ้ยโอ้ แต่งของแต่งครับ นี่เบรกทิฟฟี่ด้วย ฮะ ฮะ
มันดุมรุ่นไหนวะ หัวดุมป่ะ
นั่นล่ะผมเคยเห็นนะเถอะ
ดึงใช่ไหมสิ บอกครับอันนี้ดุมขาวอันนี้ของ
อันนี้ดุมเดิม
อันนี้ดุม
อันนั้นน่ะไปเฮ็ดใหม่แต่งใหม่
นั่น เปลี่ยนใหม่แล้วล่ะดุมไม่ใหม่แล้วล่ะของใหม่แล้วล่ะ แบบนั้นนะ
ของเฮ็ดใหม่เลย
ครับของเฮ็ดใหม่เลยอันนั้นนะ ซื้อใหม่ใส่แล้วยังว่าขาดอยู่200พุ่นนึงยังว่าเขาตัวเดียวนะ
เบรกทิฟฟี่นะ ของอะไรพาวเวอร์ด้วย เนี่ย เป็น HO7C นะครับ ไทยประดิษฐ์ ขับออกไปตลาดหมดแล้วมันมีว่างจอดปะ มันไม่ว่างได้เดินกันกว้างปะ
นี่ครับนี่หมองกระข้างหัวทางของทางเข้ามานั่นแหละ
ว่างกว้างเอาไปจอดพุ่น มันมีน้ำบ่นั่น
น้ำนี้ครับ
บ่มันบ่หัวเนาะ
ลากเปียวลากเปียว
แม่น่าจะลากเอาล่ะ
เอาลากนี้
หัวมันบ่ฮอดแล้วบ่กล้าครับแล้ว มันไกล
ไก่เงินรถมันไม่มีทะเบียน
บ่มีทะเบียนบ่ย่านดอก ย่านมันห่างกลางทางมันสิยาก
เพราะว่าผมใส่อยู่นี่ผมไม่มีได้
มันบ่ฮู้แล้วมันจะสิห่างยามใดเนาะรถเก่า
แม่นอยู่ เพราะว่าขับไกลเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าผมก็ใส่งานอันนี้มา2 ปีกว่า แต่ก็บ่ค่อยได้ใส่หรอกเพราะว่าแก้ไปแล้วก็
ปี ละเทื่อ
ครับปีละเทื่อ
แถวนี้บ่มีหน้าปังเนาะ
<laughs> มีครับแต่มันเป็นนาค้ำ
บ่
นาค้ำมันเป็นมันโลมหลายเราบ่อยากเอาข้างนอก
ไปเจ้าครับไปพุ่นไป เจ้าครับไปพุ่นละ มันเดี๋ยวนี้มันนั่นบ่ได้ เอาไปชำแหละครับหางมันนี่ยาวอยู่นะ
ไปออกไปทางนี้ก็ได้ครับ
บ่
ครับ
บอกคนก็ได้ตัวไอ้ซ้อนออกไปอ้อมไปพุ่นก็ได้เดี๋ยวจะออกไปทางไหน รถเกี่ยวขายไปแล้วนะฮะ เหลือแต่รถ เทรลเลอร์นะเทรลเลอร์ ก็มาเก็บเอาครับอยู่อำเภอโพตากครับโพตาก โอ้เบิ่งอะ รองเท้า โอ้ ตาย งบประมาณไม่มีซื้อรองเท้าครับ ตัวจามไม่มีมันมีแต่
ออกไปทางนี้ก็ได้ครับคันว่าออกบ้านนี่คันทางกลับรถออกไปนี่ก็ได้
ไอ้สอน อ้อมไปพี่ก็ได้เด้อ อ้อมใบพัดเลย เจ้าอ้อมใบพัดไปผูกเชือกไกลๆพุ่น เอ้ยไปแล้วครับคันนี้ไป
ครับเดี๋ยว เจ้าไปจอดถ่าผมมันเดินนี่ก็ได้นี่ไปทางนี้มองเดินนี่เจ้าแอบเดี๋ยวผมที่ออกนาเจ้าไปนำทางเจ้าไป
โอ้สีถอยไปพี่บ่
ครับ
อ๋อ ไม่กล้าขับแล้วผมกลัว ไอ้โอ้ประตูปิดนิ่มๆเลย ดูข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่หัวอยู่ข้างหน้าเหมือนรถ อะไร เหมือนรถไอ้เทรลเลอร์อะไรนะเขาเรียก เอ้ยเป็นรถไอ้รถเครนใหญ่อะ เขาประสบการณ์เขาขับครับ มันยาวผมขับไม่เป็นหรอก แล้วพื้นที่มันแคบด้วย เฟืองท้ายเนี่ยถ้าแตกเนี่ยผมว่าต้องได้เปลี่ยนเส้นใหม่เพราะว่าไม่มีอะไร แล้วผมตัดรถมาอยู่นี่ผมก็ไม่เคยเจอเลย เดี๋ยวลากกลับครับโอ้กำแพงเขาเบรกอยู่ล่ะ โอ้ โอ้เบรกอยู่ด้วย โอ้พ่อ โอ้ยเฉียดกำแพงไปนิดเดียว หน้าฝนครับ โอ้ฝีมือครับโอ้โห เวล้อกับหัวเนี่ยไปคนละที่เลย เออ ขึ้นนะ ไป โอ้ยถังแก๊ส โอ้โห โอ้ย หน้าเนี่ยมันตกคลองแล้วนะครับแต่หัวยังอยู่อยู่ เอ้ยแต่คานหน้ายังอยู่ในล้ออยู่ เหมือนขับรถบัสเลยโอ้โห โอ้ยตาม โอ้โห ไม่ ยายอันนี้อยู่ฝั่งนี้เสาไฟฟ้าอยู่ฝั่งนี้ เสียวแล้ววะ โอ้ บุกล้าใช่แล้วรุ่นนี้ รถอะ เครื่องมันจะตกไหมเนี่ย เครื่องมันจะตกแล้วเนี่ย ไม้ก็เป็นไม้มะพร้าวนะเนี่ย แข็งนะต่อปูไม่เข้า โอ้หางมันจะขาดแล้วเนี่ย โอ้ รถมา มีแต่ลมด้วย <laughs> โอ้ ขับได้เสย โอ้ออกมาไกลอยู่นะเนี่ย อ๋อ โอ้มีแท็กครับมีแท็ก คนมีบุญ เอา เดี๋ยวลากกลับบ้านครับคันนี้เดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ